เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ เพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่า แฟนคลับของตัวศิลปินขอมาให้เราลอง react เพลงนี้ดูนะ เพลงนี้มีชื่อว่าอยากป้อนไข่ให้อ้าย ซึ่งตัวแฟนคลับเองเดาว่าน่าจะเป็นคนลาว เขาพิมพ์เป็นภาษาไทยได้แบบ <laughs> น่ารักดีแต่ว่าแบบ Mission Impossible มากกูจะแกะยังไงดี แต่โอเค รู้แล้วนะคะว่าเป็นเพลงที่มีชื่อว่าอยากป้อนไข่ให้อ้ายนะ เป็นของศิลปินที่มีชื่อว่าถิ่นลำพองนะคะ Lao song โอเค ขอย้ำนะ เราเป็นแค่คนมาฟังเพลงเนาะก็ มาฟังกันเลยดีกว่านะ โว้ โอ้โห MV my god C C นะ <laughs> ใช่ ฉันให้
เคยเป็นบ่เวลาเห็นคนน่าฮัก หัวใจมันเต้นแฮงคักหลงฮักบ่ทันตั้งตัว สิเฮ็ดจังใดก็น้องอยากเอิ้นอ้ายว่าผัว อยากยกหัวใจให้อ้ายครัว หมดทั้งตัวและใจดวงนี้ โอ้ย เป็นแฟนกันเนาะโอเคเนาะอย่ายิ่งเด้ออายคนหล่อบ่ดนดอกน้องขอเพียงแต่ศาสตร์นี้ เป็นโสดมาดนนานจะเป็นของบูหานแล้วปีนี้ ให้อายซอยน้องแน่เด้อคนดี มาหากัน ฮักเด้อฮักอายคนหล่ออยากสิขอเป็นไผแม่เจ้า
โอ้โหดนตรี
บ่ฮักน้องกะสิเอาไฟไปเผาเฮือนอายเด้สิขวางทางเจ้าทุกทางถ้าน้องบ่ได้กับอายคนนี้
เอา เนื้อหาเพลงแบบ
ยอมแพ้ซะเด้อคนดี
<laughs>
มักอายอีหลีอยากป้อนไข่ให้อาย
เออ
ใจเราจะมีความสุขบ่ให้เราจะต้องทนทุกข์ใจอยู่เคียงข้างกายจะมีเพียงแต่อายคนนี้ มาแข้งแทงลายเด้อเจ้า มาแข้งแพงลายเด้อเจ้าบ่อยไผมาเว้ามาไม้คนของใจน้องมีแต่อายแต่อายอุ้ยแต่อายแต่อายน้องห่วงหายกว่าผู้ใด
เฮ้ย เออ
ไปอยู่ไกลๆได้เลยสันเจ้า คนนี้แฟนเฮา เข้าใจเด้อ
เออ
เป็นแฟนกันเนาะโอเคเนาะอย่ายิ่งเด้ออายคนหล่อบ่โดนดอกน้องขอเพียงแต่ศาสตร์นี้ เป็นโสดมาโดนนานจะเป็นของบูหานแล้วปีนี้ ให้อายซอยน้องแน่เด้อคนดีมาหากัน ฮักเด้อฮักอายคนหล่ออยากสิขอเป็นไผแม่เจ้า
ชอบดนตรีจัง
บ่ฮักน้องกะสิเอาไฟไปเผาเฮือนอายเด้สิขวางทางเจ้าทุกทางถ้าน้องบ่ได้กับอายคนนี้
จังหวะมันแบบ มันดู
ยอมแพ้ซะเด้อคนดี มักอายอีหลีอยากป้อนไข่ให้อาย ฮักเนอฮักอายคนหล่ออยากจีขอเป็นเพอเอ็มเท่า บ่ฮักกันกะจีเอาไฟไปเผาเฮือนเท่าเด้สิขวางทางเจ้าทุกทางถ้าน้องบ่ได้กับอายคนนี้
เพลงนี้ดีนะ
ยอมแพ้ซะเด้อคนดี ฮักอายอีหลีอยากป้อนไข่ให้อาย มาแข้งแพงหลายเด้อเจ้า มาแข้งแพงหลายเด้อเจ้าป้อยไผมาเว้ามาไม้คนของใจน้องมีแต่อายแต่อายอุ้ยแต่อายแต่อายน้องห่วงหายกว่าผู้ใดไปอยู่ไกลๆได้เลยสุมเจ้า
โอ้ย เลิศ
คนนี้แฟนเฮา เข้าใจ ได้
ອ້າວ ລຸກຕິ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ນອນຫຍັງຢູ່ນີ້ ໄປເຮັດວຽກ
อู้ เอา
ເຮີ້ຍ
อะ ยังไง ฮะ เออเออ อ่ะโอเคเพลงนี้เนาะ อยากป้อนไข่ให้อ้าย เป็นเพลงที่ทำไมเรารู้สึก ปฏิกิริยาเรามันดูแบบเฮ้ยเอิร์กอาร์กอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเอ๊ะมันจะยังไงอาจจะเป็น feel แบบ เป็น feel นี้เนาะ รู้แบบเป็น feel แบบอ่ะกูคาดเดาเลยว่าเป็นเพลงแนวแบบรักใสๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะจะยังไงวะ ลุกเล่นใน MV แบบดนตรีมันทำให้เรารู้สึกชอบมากๆเลย
เคยเป็นบ่เวลาเห็นคนน่าฮัก หัวใจมันเต้นแฮงคักหลงฮักบ่ทันตั้งตัว
คือแบบพอเราฟังท่อนนี้ฉันรู้เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะต้องเป็นแบบ feel แบบใสๆน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบจีบจีบหน่อยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เนาะก็คิดไปเองไงคนเรา คิดไปเองก็เป็นอย่างนี้แหละนะ แต่ฉันชอบท่อน
ยอมแพ้ซะเด้อคน
ดนตรีอ่ะชอบดนตรี part นี้มาก มันมีความแบบคือ เป็นเพลงที่เหมาะ ที่แบบไปร้องใน ร้านมากๆเลย
ดี มักอายอีหลีอยากป้อนไข่ให้อ้า
ดนตรีแบบ
ย ใจเราจะมีความสุขบ่อยเราจะต้องทนทุกข์จะอยู่เคียงข้างกายจะมีเพียงแต่อาย
เฮ้ย ภาพจำฉันถูกลบเลือนไปเลยอ่ะคือเป็นเพลงที่แบบดนตรีมันแนวแล้วก็จังหวะการร้องดีมากๆแล้วเนื้อหาเพลงแบบ สนุกเนื้อหาเพลงแบบแนวแบบ จีบแบบ want you มากเลยแบบเป็น feel แบบกู want มากแบบมึงต้องมาเป็นแฟนกูให้ได้อะไรประมาณนั้นซึ่งมันดูแบบเป็นเพลงที่ดูแบบน่ารักอ่ะ ชอบ part น่าจะเป็น part เนี้ยเป็น part ที่แบบ โอ้ถ้าเพลงนี้แบบไปเปิดในร้านแบบ ยาวอ่ะยาวๆเลยนะ
มาแข้งแทงลายเด้อเจ้า มาแข้งแพงลายเด้อเจ้าป้อยไผมาเว้ามาไม้คนของใจน้องมีแต่อายแต่อายอุ้ยแต่อายแต่อายน้องห่วงหายกว่าผู้ใดไปอยู่ไกลๆได้เลยสมเจ้า คนนี้แฟนเฮา เข้าใจเด้อ
เออเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า น่าสนใจที่จะเอาไป ร้องแบบใน ร้านหรือแบบ เทศกาลอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วแบบ ชอบน่ามันน่ารักอ่ะเป็นดนตรีที่แบบ เออมันมีจังหวะให้เราแบบ เบาๆบิ้วจังหวะแล้วก็แบบ ยาวน่ะเธอมันมีจังหวะให้เฮายาวแหมเออมันเป็นอะไรที่แบบเป็นเพลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะชอบในการที่ตัวนักร้อง แต่ง costume น่าจะเป็นชุดประจำพื้นเมือง ชุดอะไรสักอย่างคิดว่า แต่ว่ามันทำให้โดดเด่นแล้วแบบมันดูแบบเด่นเลยอะมันดูแบบนี่คือนักร้องเว้ยอะไรเงี้ยเออโอเค เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า น่ารัก น่าสนใจ แล้วก็ชอบดนตรีมากๆเลยนะ ก็โอเค ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแค่คนมาฟังเพลงนะ แล้วก็ถ้ามีความเห็นต่างสำหรับเพลงนี้สามารถคอมเมนต์บอกได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ